สวัสดีครับพบกับผมนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ Story นะครับวันนี้ก็มีโทรศัพท์มือถือมาแนะนำทุกคนเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เป็นโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Samsung Galaxy A ยี่สิบห้า นะครับผม ห้าจี นะครับผม ในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่ารุ่นนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง สเปคจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม Galaxy A ยี่สิบห้า ห้าจี มือถือตัวคุ้มรุ่นใหม่ในช่วงราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม ได้เปิดตัวในต่างประเทศไปในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ทาง Samsung นะครับ ไม่ปล่อยให้แฟนๆได้รอกันนานเอาเข้ามาวางขายในประเทศไทยอย่างรวดเร็วตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งรอบนี้มีการอัปเกรดจากรุ่นก่อนที่น่าสนใจหลายอย่างทั้งหน้าจอเป็น Super AMOLED นะครับอัตรา refresh rate สูง พื้นที่เก็บข้อมูลขนาดใหญ่ลำโพงคู่ระบบเสียงสตูดิโอและการขยายการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ยาวนานกว่าเดิม สเปค Samsung Galaxy A ยี่สิบห้า ห้าจี นะครับก็จะประกอบไปด้วยจอภาพ Super AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ โฟร์ เอช ดี Plus นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์คูณสองสามสี่ศูนย์ พิกเซล ความสว่างสูงสุดถึง หนึ่งพัน นิต อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะครับผม ชิปเซ็ตเป็น Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับผม แรมให้มา แปด กิก รอม ได้มา สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับผม กล้องหลัง สาม ตัว กล้องหลักเป็น ห้าสิบ ล้าน f หนึ่งจุดแปด ระบบกันสั่น โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide เป็น แปด ล้านพิกเซล f สองจุดสอง นะครับ กล้อง macro เป็น สอง ล้านพิกเซล f สองจุดสี่ กล้องหน้าให้มา สิบสาม ล้านพิกเซล f สองจุดสอง นะครับ เสียงลำโพงสตูดิโอรองรับ Dolby Atmos และรองรับ Dolby Atmos for Gaming ด้วยนะครับผม ช่องหูฟังยังคงเป็นแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ใครที่ชื่นชอบ ช่องหูฟังยังไม่ตัดออกนะครับสำหรับแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จไวถึง ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ เครือข่ายเป็นระบบ ห้าจี การเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi แปดศูนย์สอง สิบเอ็ด นะครับ เอ บี จี เอ็น แล้วก็ เอ ซี Bluetooth เป็น ห้าจุดสาม เอ็น เอฟ ซี ยู เอส บี ซี สองจุดศูนย์ นะครับผม พอร์ต ชาร์จก็ให้มาเป็นแบบ ยู เอส บี ซี แล้วนะครับผม สำหรับรูปร่างหน้าตานะครับของ Galaxy A ยี่สิบห้า ห้าจี คงไม่มีอะไรให้พูดถึงมากนักนะครับ เพราะว่าเป็นแนวทางช่วงหลังของ Samsung คือการใช้ดีไซน์ร่วมกันกับระหว่าง Galaxy A Series แล้วก็ S Series นะครับผมในทุกช่วงราคาเพื่อให้ภาพรวมเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ และเป็นการนำดีไซน์ ระดับพรีเมียมมาสู่กลุ่มมือถือระดับระดับย่อมเยานะครับผม ดังนั้นทุกคน น่าจะคุ้นเคยกับดีไซน์ลักษณะนี้กันอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ดีไซน์แบบราคาแพงหรือว่าแบบราคาถูกนะครับ Samsung เขาก็จะเน้นดีไซน์ใกล้ๆเคียงกันนะครับผมเพื่อให้ทุก กลุ่มเป้าหมายทุกราคาได้ใช้มือถือที่มีระดับพรีเมียมเหมือนกันนะครับผมในรูปลักษณ์ลักษณะของดีไซน์นะครับผม โอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ยี่สิบห้า ห้า จี นะครับผมมาบอกสเปค ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับว่าเผื่อใครสนใจรุ่นนี้ก็ไปหามาซื้อมาใช้กันได้นะครับผมสำหรับรุ่น Galaxy A ยี่สิบห้า ห้า จี รุ่นนี้นะครับผมราคา หนึ่งหมื่น นะครับผมไม่เกินหมื่นนะครับราคาหมื่นต้นๆก็ไปหาสั่งซื้อกันได้นะครับใน อ่า Galaxy Store ต่างๆนะครับแล้วก็ร้านค้าที่ มีวางจำหน่ายทั่วประเทศนะครับผมโอเคคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามจากช่อง iMax Story ไว้ก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ